กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้ครับเป็นคลิปแรกนะครับสำหรับการพากย์เสียง ก่อนหน้านี้ก็เขินเสียงตัวเองนะครับ ก็ค่อนข้างอายสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับเราก็ได้ตัดสินใจแล้วนะครับที่จะเริ่มทำแบบจริงจังสักที นี่ครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่ในเกม ark mobile นะครับ หรือว่า ark มือถือนั่นเองนะครับ ก็เป็นเกมที่เล่นค่อนข้างสนุก นะครับ เฮ้ย อ้าว อุ้ย มาจากไหนครับ จระเข้วิ่งออกจากป่า ตีดิ ตีดิ ตี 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 อืม นะครับ ค่อนข้างที่จะรู้สึกแปลกใจพอสมควรนะครับสำหรับผม จระเข้นะฮะ อยู่ๆวิ่งออกมาจากป่า เฮ้ย มันออกมาได้ไงวะ โดยปกติแล้วนะครับ จระเข้ที่ผมเจอนะ มันจะโผล่ขึ้นมาจากน้ำนะ แต่ไอตัวเมื่อกี้วิ่งออกมาจากป่านะครับ ค่อนข้างแปลกนะครับ ผมนึกว่าจะเป็นแบบ เนี่ย เป็นตัวใหม่หรือเปล่านะครับ เป็นแบบ เออ ที่รู้สึกอย่างนั้นเพราะว่าผมก็ เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ คือผมเนี่ยเป็นคนที่ เริ่มเล่นครั้งแรกนะ อ่ะ ตีไปก่อน ตีไปก่อนนะ ตี เออ เอาดิ คือผมเป็นคนที่เริ่มเล่นครั้งแรกนะครับ กับเกมนี้ก็ เล่นมาได้สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้พัฒนาค่อนข้างที่จะเร็ว นะครับ เพราะว่าเป็นความชอบของผมด้วยแหละ นกโดโด้ครับ ตีไปก่อน ตีไปก่อน อืม โดโด้นะครับ ผม เคยลองเล่นในโหมดยากมาหน่อยนึง ปรากฏว่ามันตีแบบโคตรแรงนะครับ ตีสามทีคือตาย ตัวนี้ก็ด้วยนะครับ เป็นตัวพ่นพิษนี่คือเจอ พ่นพิษใส่ตาปุ๊บนี่แสบตากันเลยทีเดียว ก็สำหรับไดโนเสาร์ที่ผมจับมาได้นะครับ มันคือ คาโน่นะครับ เรียกว่าผมน่าจะอ่านชื่อไม่ผิดเนาะ มันอ่านว่าคาโน่หรือคาโนนี่แหละ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นไดโนเสาร์ที่ค่อนข้างแปลก นะครับ คือมือมันเล็กมากนะครับ เมื่อเทียบกับ แรปเตอร์หรือเทียบกับตัวอื่นนะครับ แต่มันมีความพิเศษในตัวนี้ผมว่า คือมันโจมตีได้สองแบบ นะครับ คือมันสามารถที่จะกัด ได้ค่อนข้างแรง นะครับ แล้วก็สามารถที่จะชนได้ด้วย ซึ่งบนหัวของมันเนี่ยมันมีเขานะ ตอนแรกที่ผมเห็นเนี่ยฮะ ผมนึกว่ามันเป็นหู นะครับ เป็นหูของมัน แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่หูนะครับ มาดูใกล้ๆเนี่ยมันเป็นเขานะครับ โดยเราสามารถที่จะกด นิ้วโป้งซ้ายนะครับ ให้ทำการสไลด์ขึ้นสองครั้งนะฮะ จะเป็นการใช้เขาเนี่ยชนนะครับ ก็ต้นเกมนะครับ เราก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เป็นคลิปที่ผมมาเทสเสียงตัวเองนะครับ ว่าเสียงของผมเนี่ยมันจะอยู่ประมาณไหนนะครับ ผมก็ไม่ได้เป็นนักพากย์หรือว่าอะไรนะครับ แต่แค่มีความชื่นชอบนะครับ เฮ้ย เจอตัวแปลกเว้ย คือมันเหมือนกับไอตัวเมื่อกี้นะ แต่ว่ามัน หัวมันแปลกๆนะ หัวมันมีงอนงอนเหมือนไก่เลย <laughs> สำหรับคลิปนี้ครับ เราก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นคลิปที่สำหรับการเทสเสียง ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ